ประชาชนคนไทยที่เป็นชาวพุทธจะได้มีโอกาสร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ของโลกนะคะ ในโอกาสที่ประเทศไทยได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพที่เราจะได้หุ้มทองคำยอดฉัตรพระมหาเจดีย์ที่พุทธคยาค่ะ คณะทำงานได้จำลองพระเจดีย์และได้ให้เราเห็นว่ายอดของพระเจดีย์ที่จะเป็นทองคำที่มาจากคนทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นวรรณะจากประเทศไทยและชาวพุทธทั่วโลกนั้นจะเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ คุณธรรมของชาวพุทธที่จะสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาคือการเสียสละขัดเกลาความเห็นแก่ตัวออกไปนะคะและนั่นคือการปฏิบัติบูชาที่เป็นพุทธประสงค์ยิ่งค่ะ การสละกิเลสออกไปให้สิ้นอาสวะก็ถือว่าเรากำลังเข้าถึงความสงบเย็นและเป็นประโยชน์ร่วมกัน พระพุทธศาสนาจะยั่งยืนได้ด้วยการบูชาเช่นนี้ค่ะ และหนึ่งตัวอย่างที่เราจะได้ร่วมกันทำอามิสบูชาและนึกถึงทีไรก็เป็นสุขใจทุกครั้งคือการเสียสละทองคำและปัจจัยรวมทั้งพลังงานของพวกเราทุกคนนะคะที่จะเป็นหนึ่งในการสร้างมหากุศลหุ้มทองคำบนยอดพระมหาเจดีย์พุทธคยาและนั่นเป็นโอกาสที่คุณไม่ควรพลาดค่ะถ้าคุณสนใจที่จะทำบุญในมหากุศลครั้งนี้สามารถที่จะเดินไปได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ และนึกถึงการเสียสละครั้งนี้ทีไรคุณก็จะเป็นสุขใจทุกครั้งค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ
ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน อืม